วิญญาณดวงเก่าดับ วิญญาณดวงใหม่เกิด ดับเกิดอยู่ตลอดเวลา ตลอดวันตลอดคืน คืนหนึ่งวันหนึ่ง นับได้เป็นพันเป็นหมื่น สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดเกาะดวงวิญญาณดวงใหม่เกิดเลย แม้สักครั้ง สัตว์ดับ หลุดพ้นจากขันธ์ห้า สิ่งหนึ่งปรากฏ ปล่อยวิญญาณดวงใหม่เกิด ออกจากสังสารวัฏ เกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ ตั้งอยู่ และไม่ปรากฏการอื่นๆ ชีวิตยังไม่สิ้น กายยังไม่พัง เกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ ตั้งอยู่ และปรากฏการอื่นๆ ลมหายใจใหม่แรกเกิด สติใหม่แรกเกิด สิ่งหนึ่งปรากฏ สิ่งหนึ่งดูแลขันธ์ห้า ตามอริยสัจสี่ อย่างมีวิชชา เจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ รอการทำนิพพานตามอายุ ที่ชาติสิ้น กิจที่ควรทำก็ทำเสร็จแล้ว กิจอย่างอื่นที่ทำให้สัตว์ดับ หลุดพ้นจากขันธ์ห้า สิ่งหนึ่งปรากฏ ปล่อยวางและออกจากสังสารวัฏไม่มีอีกแล้ว ชีวิตสิ้น กายพัง นิพพานมาถึง สิ่งหนึ่ง คืนกับอสังขตะอย่างถาวร